วันนี้ตั๊กจะเดินทางไปที่หมู่บ้านแม่กำปองค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ตั๊กก็โทรหาแท็กซี่ค่ะทุกคน เขาก็มารับที่โรงแรมเลยนะคะ ก็แท็กซี่คนเดิมนะคะ ทุกคน เหมาเที่ยววันละพันแปดนะคะ เดินทางมาประมาณสองชั่วโมงนะคะ ทุกคนก็ถึงหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ หมู่บ้านนี้จะอยู่บนเขานะคะ ทุกคนแบบบนภูเขาสูงๆสุดๆเลยนะคะ ตั๊กไปอ่านดูใน Google เขาบอกว่าหมู่บ้านนี้เขาแบบย้ายมาตั้งหลักปักฐานบนภูเขานะคะ พอเดินทางมาถึงหมู่บ้านแม่กำปองนะคะ ก็ขับรถขึ้นไปบนสุดเลยนะคะ มันจะมีที่จอดรถให้นะคะ ทุกคน พี่แท็กซี่เขาบอกว่าเขาจะจอดรออยู่ตรงนี้นะคะ ตอนตั๊กไปถึงฝนลินปล่อยๆนะคะ ทุกคนเขาก็เอาร่มให้นะคะ อันดับแรกตั๊กก็จะเดินมาที่นี่เลยนะคะ มากราบไหว้นะคะ ทุกคน ศาลของที่หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ แล้วก็มาซื้อข้าวโพดอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนให้น้องออโต้นะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคน หมู่บ้านมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทุกคน แต่ก็จะเดินไปกินขนมจีนน้ำเงี้ยว เป็นขนมจีน เป็นอาหารประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่นี่มันก็จะเป็นบ้านคนนะคะ ทุกคนยาวปลูกยาวไปยาวไปตลอดสายถนนเลยนะคะ แล้วก็ขายของที่ข้างล่างเต็มเลยนะคะ ทุกคน บางหลังก็เป็นโรงแรมนะคะ แต่ว่าแยกไม่ออกนะคะ ทุกคนว่าอันไหนเป็นโรงแรมอันไหนเป็นบ้านคนอะไรแบบนี้ ตอนตั๊กเดินทางไปถึงแรกๆนะคะ ทุกคนฝนลินปล่อยๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่ตั๊กไปนั่งกินขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ทุกคนด้านหลังมันจะเป็นน้ำตกแบบไหลน้ำไหลผ่านสายน้ำไหลผ่านนะคะ ถ้าแบบสมมุติว่าถ้าตั๊กไปนอนที่นี่แล้วตื่นเช้ามาแบบเจอบรรยากาศที่นี่อู้ตั๊กคงชอบแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย พอเดินไปสักพักแดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ ทุกคนน้องออโต้เขาก็เหนื่อยนะคะ เขาเป็นเด็ก ส่วนทางที่รถขึ้นไปนั้นน่าจะเป็นแบบทางขึ้นไปฝิ่นอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ตั๊กไม่ได้ไปนะคะ ทุกคน พอเที่ยวที่หมู่บ้านแม่กำปองเสร็จนะคะ ตั๊กก็จะเดินทางไปที่น้ำพุนะคะ ทุกคน น้ำพุที่มันเกิดขึ้นมาอัตโนมัตินะคะ มันเป็นน้ำพุร้อนนะคะ ทุกคน พี่แท็กซี่เขาบอกว่าน้ำพุที่นี่นะคะ มีคนที่ไปหาหน่อไม้นะคะ ทุกคนไปหาเห็ดไปหาหน่อไม้มาเจอนะคะ ตอนแรกเขาก็หาหน่อไม้ดีๆ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะคะ ทุกคน แล้วเขาก็ไปบอกแบบผู้ใหญ่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีต้มไข่นกกระทากับต้มไข่ไก่กินกันนะคะ ทุกคน ก็เห็นเขาทำนะคะ ตาก็เลยไปซื้อไข่นกกระทามานะคะ ตากลัวถ้าเอาไข่ไก่มาตากลัวมันสุกช้านะคะ แล้วเขาก็จะมีแช่น้ำแร่อะไรไม่รู้นะคะ ทุกคนตักไม่ได้ไปดูนะคะ เห็นเขาทำกันตักก็เลยต้มไข่นกกระทาดูจะบอกว่าสุกจริงๆนะคะ ทุกคน แล้วน้ำมันต้องร้อนขนาดไหนนะคะ รู้ได้ไงว่าไข่สุกเราก็ต้องดูว่าไข่มันลอยขึ้นนะคะ ทุกคน ถ้าไข่สุกมันก็จะลอยขึ้นออกจากตะกร้าของเรานะคะ ฝนก็รินปล่อยๆนะคะ ทุกคน บรรยากาศดี มากๆเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆภูเขาด้วยนะคะ ทุกคนถ่ายรูปสวยด้วยนะคะ ไข่ที่ต้มสุกนะคะ ทุกคนตักก็เอากลับไปกินที่ห้องนะคะ พอเที่ยวตรงนี้เสร็จนะคะ ตักก็ไปแวะที่วัดอะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนทีนี้ก็เดินทางกลับโรงแรมเลยนะคะ ก็กะว่าจะไปกินข้าวที่ร้านที่อยู่ตรงข้ามโรงแรมนะคะ ทุกคนเขาก็ปิดเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยมากินข้าวในโรงแรมเหมือนเดิมค่ะ